สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสมัครแทงหวยออนไลน์นะครับ อยู่กับเว็บ Tongtode นะครับ สมัครง่ายใช้แค่เบอร์โทรและเลขบัญชีนะครับก่อนอื่นเปิดหน้าเว็บมาแล้ว คลิกสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ช่องที่ให้กรอกก็จะมีเบอร์โทรและหมายเลขบัญชีนะครับ กรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วต่อไปเลือกบัญชีธนาคาร ต่อไปบอกหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ จากนั้นกดสมัครสมาชิกครับ โอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปก็สามารถเข้าดูหวยได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกแทงอะไร มาก่อนอื่นเราไปเติมเงินก่อนดีกว่านะครับ กดปุ่มเติมเงินครับ ดูหมายเลขบัญชีแล้วโอนไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เติมไป 2,000 บาท โอเคเข้าแล้วครับ โอ้รวดเร็วจริงๆนะครับ